จับ ไปตรงไหน
ก็ตายแล้วนี่
เป็น เป็นไงบ้องเด็กเองก็เด็กบวก ดูเนี้ยตัวแบบ
อินบอกผสมเพียอะไรไม่รู้ไอ้สัส
อินโวผสมเองก็ฮีโร่
เคยเชี่ยเลย มึงคอมโบมึงคิดได้ไงวะ
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย ยัดหน้าก่อนเลย
ได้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  เนอ
ฮิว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 โอ้เกือบตาย
ได้หมดหันก็ หันก็ไม่ฮะไม่จ่อยเนี่ย
ตีเลยสัสตัวเฮียนี่โกงไงต้นเกมอ่ะ
ฮีโร่ให้ใส่แอบสูลูฮีโร่สองใบแค่นั้น
พี่ฉันมึงเล่นถั่วยังกันใส่เลยเหรอ กูเล่นกูใส่บเดียวเลย
สมัยฮิวจ้ะ
เออ ไม่มีโล่โล่ไม่มีโล่ไม่มีโล่ไม่มีโล่ไอ้สัสเอ้ย
แต่มึงคิดได้จริงเหรอเอาฟิสมามาเล่นนะฟิล
เฮ้ย
รถโล่เป็นทีนะ ขับมันตีก่อนครับ
อ่าตีกันทำไมอะ
จะได้สถานะได้
ต้องเกิดด้วยกันครับ
เอ้าชะปาแจ้งโดน
โดนโดน อืมโดนกำแพง
มาดีนะข้อกูเก่งกว่าสัตว์ ไปละไป เฮ้ยมานาหมดไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยมานาหมด เฮ้ยแต่เฟรมมึงคิดได้จริงนะมึงเอาพิสมามาเล่นไอ้เหี้ย จีเอแต่เด็กและถมอะ
เชื่อปะ
ไอ้เหี้ยกูคิดมาถึงวะ จีเอแต่เด็กและถมอินโวก็โคตรเหี้ยเลย
แล้วก็มันถมได้กับอินโบกันนะให้โชว์ไอ้กับจะได้นะโชว์ตัวอื่นกับจะได้
ก็ ก็เพราะว่ามันมีจื่อไงสัตว์
อุ้ยนี่กระต่ายเฮ้ย
มันตั้งตัวที่มีจื่อ
ไอ้มันมาตาย
มาตายละมาตายละ มาตายละมาตายละ
เฟรมรอก่อนเฟรมรอก่อน มาละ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  พระเอกมาโจรได
แอคดูแล้ว
้ ลาดกูไอ้เหี้ยนี่ อ้ามาถึง
เนี่ยไอ้สไลด์จับ
เฟรมมาถึงควาย
มาโดน มาโดนเลยครับ
เฮ้ยควายเอ็มเฟรมถึง
ดูไปยิงยิงเยอะนะ
เฮ้ยเฟรมมาคืนนะ
ครับ
คนเขาเล่นกันยังไงวะเห็นนาคอนสามสี่นิ้วเนี่ย สมองมันระเบิดก็แบบ
ประมวลผลตันครับ
เหี้ย กาเล่นสองมือกูปวดหัวตายเลย โอ้ยอย่าเล่นมาได้กันนะ <laughs> มานาหมด
กิ้งกับไปลากบูมันมาดิ
เออชอบใจนี่วะลืมไป เดี๋ยวรอเกิดอ่ะ
บอกแล้วของกลางคนละครึ่ง
เยอะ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 
แล้วกูป่าเหี้ยกูไปเอาของป่าเลยว่า the fuck
<laughs> ท็อปมึงฟาร์มมาจากมือเลยเนี่ย
นั่นดิ
กลางเกมไปสัตว์เลย
โอ้ย
เอาเลยท็อปจัดการ โชว์เซียนหน่อย
ตอบตอบตอบเอามา
จ๊อบโชว์เซียนเหมือนเรียนมา
อ๋อชิตกูตาย
เอาเลย
เสียไหนมาได้เรียนเลยเนี่ย
เอาพี่ตัง
ต้นซอสเลยเนี่ย
โอ้ย มีดับเบิล
พี่ตังวะ
สูนะไม่
เดี๋ยวเฟรมกูกูงง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปรับ skill มาใหม่ลืม
ไปแล้วกูได้สามแล้ว
เหี้ยกูปรุงพิษตังสองรอบอะ ไปปรับ skill ไปสลับ skill มาใหม่
เชียบรอดดีกว่า
อ้าวหลอกไปไหนวะ
เออเออเออล่างล่างล่าง
เนี่ยมาล่างกันตอนเนี้ย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
ล่างแล้ว
หลุมแม่ง บนโดนนะ ที่เกิดโดนนครราชเลย
มาทำไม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 นะคอส ไม่เก่งเหรอเก่งเจ๋งเหรอเราอะ
เก่าอะเก่งอะเจ๋งไอ้เหี้ย
เฮ้ ยไม่ได้เด็กเด็ก
เก่าอะเก่งอะเจ๋งไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยก็เน็ตไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแลนนักล่ำมาบินเลยเนี่ย
เฮ้ยอีโอ้ย
มันเยอะนะเพื่อน
เออบินละ
บาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บาย
เฟยพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
เฮ้ยฟิกเลย อีกี่ฟิกแล้วตีแล้วเด้อ
ดูพระเอกมาพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วไอ้หนู
เมื่อกี้หมดแล้วไอ้สัสเข้าไปคำเดียวกันกูตายไง
ท็อปท็อปท็อปขอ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 อันนี้ขอ มันได้มันได้เหี้ย
ว่าร่างแตก
เงียบไปแล้วนะ
เปิดต้องใจอันนี้เปิดต้องใจ
เออเคยล่างล่างล่างไหมนะ
ปล่อยแม่งป้อมผสมสนแต่คนนั่นเลยนะ
หลัง หลังนี่อะไร
โอ้ยโอ้ยอีแก๊กวิทอีแก๊กวิทมันหยุดกูมันหยุดกู
เฟรมจัดการเทียวเลย เอาเลยเลย ไข่ขี้ตัวว่าล้ำไปเลยเพื่อน เอ้าปาดพิติ
ว่ามันยังไง
เอาอยู่กูกดล่างทำไมเนี่ย
กูไปปาดใส่มังกรเฉยเลย
ตัวระเบิด
เหี้ยเฟรมเรทลดลูกหวบเลยสัส เหี้ยตะกี้ไปปาดพี่หาปาดใส่มังกรหน่อย
เขาบักกาจีสามแตกยังไงวะไอ้เหี้ย
อย่างนั้นอะ
เฮ้ยอะ ฟันสี่แหละตัวตัวตึง
ตอนที่ไง ตอนอะไรยังก็ว่า ตอนที่ในสเต็กอะมันต้องกดเร็วๆเด้
แกะมึงดูดไปสัตว์กูเอาเทียวอย่างเดียว ไปละบาย
ตีได้ไหม
อย่าแกล้งดูกูเอาเทียวแม่ง
โอ้โหรวยนะน่ะตังค์เยอะนะ
โอ้ยขี่พันห้า เฟรมเฟรมมันทันนะ เฟรมพันนิดกูมีนะ <laughs> เกือบไม่พันนิดมี
โดนแจ็คลาดดากนี่
เกินไปเหี้ย
ขายขี้หน้าไอ้เหี้ย
ฆ่าตัวตายเลยหา ขอล่าตัวเนี่ย
นั่นแน่นะคอสไม่ได้หมด
ก็เสียงผักไทยแม่งไฮเตะเทสุด
เทสักตัว
ที่ชอบฟอเรนด้วย
มันบ้าชอบไอ้เหี้ย
คุณฟังจนหลอนแล้วเนี่ย
ลาดอีอีไปครับ
ทับดวิด มาโดน
easy เวม double kill แบบฟรีๆยังรอยังรอ
ดูครับเปิดบ้านดีกว่า
<laughs> เอาบ้านดีกว่า
ล่าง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 
โอ้ยเดินดิไอ้เหี้ยจอยกูไอ้สัตว์
โอ้ my god
นี่นานที่เมาขนาดนี้เหรอ
ขอฟันเอาก้อนเลยขอฟันเอาก้อนเลย
กูเกือบตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยเฟรมเล่นแม่งเลย
เหี้ยมีติ
กลัวเหี้ยอะไรสัตว์
ตูม ระวังนะที่
ตะกี้สกิลกูยังกูดาวเฟรมจัดการเลย
ก่อนโดนเสียเท่า
ปัดดะนั่นแหละ ฟันตี
จะตายโว้ย
ตีแล้วบีมาแล้ว
เอาอย่างไปฟันมา
โดน
โดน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 เร็วโดนเร็ว
เอาแม่งแล้วถ้าโดนอะ
นั่นแบบ
เกือบแตกไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยไม่ตายวะ
พี่บิวครับพี่บิวครับ ไอ้เหี้ยถ้าถ้ากูเล่นโซลิเวอร์กูตายห่าแล้วเนี่ย กูขอ
เฮ้ยเหมือนกูเห็น เอ้ไอ้นี่
เดี๋ยวทำไม
โอ้ my gosh
กูคิดไปเองหรือของนาคอสมันเหมือนกูเลยวะ
แตกแน่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ของกูไอ้สัตว์นาคอส
ระเบิดระเบิดโดน
โอ้โดนดูดโดนดูดไอ้เหี้ยชิบหาย
อ้าวนาคอดนาคอดนาคอดเรียบร้อย
ไอ้กูโดนดูดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยมันมีงั่นเนาะ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเฟรมมึงตายทำไมเนี่ย
ถ้ามันมีงั่นแน่นอนว่า
อ้าวกูตายแล้วมันไม่มีปัญหาขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ยมันมีต่อล่างเหรอ จบแล้วไอ้เหี้ย
ๆว่าไปเล่นเซเบอร์ฟันดาบเอ็กคาลิเบอร์เบิร์นดีกว่า
เซเบอร์โดนชุดเดียวก็ตายเลยเหี้ย
โอเคด้วยอะไรตัน
ไหน อยู่ไหนก็ไหนก็
เฮ้ย
กูฟ้าได้สิบห้าสแต็กอยู่
ยังไงกระโดน
ไม่โดน
เนี่ย
<laughs> ว่าแล้วมันโดน
กระโดนเสียงมาเดี๋ยว
น่าจะกลับบ้านเลย
อ้อนมาเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่
นาที
เฮ้ยนาคอสนาคอสเล่นแม่งดีเฮียเนี่ย
เป็นไม่เรียกเห็นดูน้อยๆวะ
เล่นนาคอสเล่นนาคอสไอ้เฮียไอ้เฮียนี่แหลม มาดิสัตว์เดียวเดียวกูดิ
อ้าวกูได้
เฮียกูใจเหรอเฟรม เฟรมมันจะดึงกูแล้ว
ระเบิดระเบิด
มันตีกูฟรีเลยสัตว์
มังกรดูมังกรดู
อุ้ยเฮียเฮ้ย
โอ้ย
ได้ขาแล้วได้ขาแล้ว
ไง ไปละ
เฮ้ย อุ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์ปาดมาถึง
อ่าแตก ตัวแตก
เออ
เชี่ยเอ้ยแม่ง
เสียงไปเสียงเนี่ย
เริ่มโยนกันแล้วไอ้เฮีย
อ๋อมาเล่นดาบแดงแต่กูเล่นขี้วะ
คุยแม่มึงคุยอะไรเฮียนั่นแหละ
แฟกจบเลยสัตว์
แม่ง
จบเลยได้ขายขี้หน้าใช่
รายงาน แม่ง เป็นเหี้ย
รายงานมาเถอะเล่นแย่ตรงไหน
ไม่รู้ครับจบไปเดียวครับเรื่องของมึง
เหนียวก็ได้
ทะเลาะกันเรื่องของมึง
<laughs> เรื่องของมึงเลยหัวเด้อ
ทะเลาะกันเรื่องของมึงกูจบไปเดียว
อีซี่ป่ะ
มันช่าง easy อะไรขนาดนี้
อีซี่ป่ะเฮียนี่อยู่เก่งหมดเลยนะ
สุคิดคิดไงกับการเอายานมาแจกวะ
อืมไม่รู้อะ ถึงขายตังค์ให้กับ
เอ็มวี พีว่ะสุดยอด
ถึงขายตังค์ให้กับพออยู่ดีอะ ตังค์ก็ไม่หมื่นสี่
ไม่รู้นะมาปั๊มมิเลต
แจกก็ดี
ไม่รู้นะมาปั๊มมิเลต
น่าจะ ตัวมันโกงไงแจกเอาดี กว่า
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.